สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านเป็นห่วง ทรงห่วงใยตลอดเวลาท่านได้สอบถามสถานการณ์ ไปที่แม่ทัพ ทุกวัน นั้นสิ่งเหล่านี้คือจอมทัพไทยตั้งแต่ประวัติศาสตร์แล้วพระมหากษัตริย์ จะเป็นองค์นำกองกองทัพปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นเหมือนเดิม ที่ทหารทุกคนสละชีพเพื่อชาติ พร้อมทุกคนและปัจจุบันนี้เราก็ยังอยู่หน้าแนวสถานการณ์จะยังไงเราก็พร้อมจะยุติก็ได้จะรบต่อก็พร้อมฝากให้กำลังใจ ที่ทหารทุกคนดีแล้วก็ขอให้ลูกหลานทุกคนน้องๆคุณพ่อคุณแม่กลับไปนี้บอกเลยว่าแม่ทัพกุ้งกับพี่ทหาร จิตใจและกำลังใจดีขอให้คุณพ่อคุณแม่เชียร์ด้วยนะครับมาปรบมือเลยครับปรบมือให้กับพี่พี่ทหารพวกเราด้วย เป็นกำลังใจ ขอบคุณครับ